สวัสดีครับ พบกับผมโอราชภัฒน์นะครับ วันนี้จะมาให้ทัศนวิจารณ์มวย มวยรักมวยชอบนะครับ วันนี้เป็นศึกเพชรยินดีนะครับ ประจำวันที่ 13 มิถุนายนนะครับ ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์คู่แรกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างชยพลดาบรันสารคามนะครับ พบกับวันมีโชคนะครับ TKD มวยไทยนะครับ เจ้าชยพลนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง บู๊ดุดันปล้ำรัดฟัดตีดีครับ หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีเก๋าเกมนะครับ ส่วนเจ้าวันมีโชคนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงนะครับ มีปล้ำรัดฟัดตีขวางหน้าดันแทงดีนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าชยพลครับ จังฝีมือครบเครื่องนะครับ หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีกว่า เก๋าเกมกว่านะครับ จะเบียดเอาชนะไปได้นะครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่สองนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเฉียบขาด ป.พงษ์สว่างนะครับ พบกับเพชรชลธาร ก.อดิศักดิ์นะครับ เจ้าเฉียบขาดนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เตะขาต่อยหมัดรุนแรงนะครับ เก๋าเกมนะครับ ลุ้นนับน็อกได้นะครับ ส่วนเจ้าเพชรชลธารนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เดินบู๊ดุดันปล้ำรัดฟัดตีดีครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าเฉียบขาดครับ จังหวะฝีมือครบเครื่อง หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีกว่า เก๋าเกมกว่าครับ วันนี้จะย้ำชัยไปอีกครั้งนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่สามนะครับ เป็นการพบกันระหว่างศีลธรรมไฟเตอร์มวยไทยนะครับ พบกับเจ้าโล่ทองกวยในเมืองยิมนะครับ เจ้าศีลธรรมนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เข่าในเหนียวแน่น ปล้ำรัดฟัดตีดีครับ สูงยาวเข่าดีครับ กระดูกการผ่านมวยดีกว่านะครับ ส่วนเจ้าโล่ทองนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง ดักเตะดักแทงดีนะครับ หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีครับ ชกฟอร์มสดนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าศีลธรรมครับ จังหวะฝีมือครบเครื่อง เดินปล้ำรัดฟัดตีดีกว่า หัวจิตหัวใจดีกว่านะครับ จะเบียดเอาชนะไปได้นะครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่สี่นะครับ เป็นการพบกันระหว่างมัจจุราช ป.พงษ์สว่างนะครับ พบกับอนุชัยนะครับ ไทยพยัคฆ์นะครับ เจ้ามัจจุราชนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือบู๊ดุดันปล้ำรัดฟัดตีดีครับ เตะขาต่อยหมัดรุนแรงนะครับ ส่วนเจ้าอนุชัยนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางนะครับ เตะขาต่อยหมัดรุนแรงนะครับ กระดูกการผ่านมวยดีกว่านะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ผมชอบไปที่อนุชัยครับ จังหวะฝีมือครบเครื่อง หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีกว่า เก๋าเกมกว่านะครับ วันนี้จะชนะไปได้นะครับ และผมขอฝากไว้ครับ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ครับ กดเข้ากลุ่มโอเปนแชทนะครับ ฟังมวยหูฟรีนะครับ มีกิจกรรมมากมายนะครับ ผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ